สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย และหนังที่น้ำปั่นนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Itsuka Itsumo Itsumademo How to Find Happiness ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่คุณหมอหนุ่ม Toshihide พระเอกของเรื่อง ซึ่งทำงานที่คลินิกติดกับตัวบ้านร่วมกับคุณปู่ หลังเลิกงานวันนี้พอพระเอกเดินกลับเข้ามาในบ้านก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้เขาช็อกไปเลยแวบนึง เธอไม่น่าจะใช่ผีค่ะ ก่อนพระเอกจะแซงเดินเข้าไปในห้องน้ำล้างมือไปด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียดในตอนนั้นเอง คุณป้าคาโอริเสียงของเธอเนี่ยก็ได้ดังขึ้น ประกอบกับคุณปู่ได้เดินมาเจอกับทั้งสองคน คุณปู่งงว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครมากับป้าคาโอริได้ยังไง คุณป้าก็พ่นคำพูดแบบไม่สนใจฟังใคร เนี่ยลูกชายคนโตนะไปเล่นคอนเสิร์ตที่โตเกียวเลิศมากที่หนูคนนี้มาส่งภาพถ่ายให้ พวกเราบังเอิญเจอกันที่ตลาด ตอนแรกก็คิดว่าลูกชายคนโตน่าจะพูดไปเรื่อยเรื่องไป train ที่โตเกียว แต่เขาเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเป็นครึ่งปีแล้วยังไม่กลับมาเลยทำไมหรอ หญิงสาวงงที่อยู่คุณป้าก็หันมาถาม คุณปู่บ่นป้าคาโอริก็พูดไปเรื่อย ไม่ฟังคนอื่นเอาซะเลยนะ เอาดีๆ คนนี้คือใคร คุณป้าหัวเราะ นี่คือสะใภ้ของลูกชายคนโตยังไงล่ะ คุณปู่เอ่ยแต่หลานยังไม่แต่งงานสักหน่อย เหมือนว่าป้าคาโอริค่ะจะหยอกไปเรื่อย ว่าแต่หนูชื่ออะไรนะ หญิงสาวตอบเซกิกุจิ Ako พระเอกในห้องน้ำที่ได้ยินชื่อก็แอบสงสัย ป้าคาโอริอธิบายเพิ่มเติมว่า Ako คนเนี้ยคือปู่พ่อของป้าเองทำงานที่คลินิกตรงนี้แหละ แล้วหลานชายคนเมื่อกี้เป็นหมอ เขาชื่อว่า Toshihide พ่อของพระเอกและพี่ชายก็ทำงานเป็นหมอเหมือนกัน แต่ไปทำงานที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ติดกับเมืองใกล้ๆกันนี่แหละ ตัดไปที่พระเอกค่ะ คุณปู่ได้เข้ามาที่ห้องน้ำแล้วก็บ่นที่เขาล้างมือเลอะไปทั่ว ป้าคาโอริเล่าเรื่องที่ Ako ไม่อยากฟังต่อว่าพระเอกเนี่ยนะอาจจะดูเย็นชา แต่ข้างในเด็กคนนั้นน่ะเป็นคนดี เขาน่ะสดใสส่องสว่างแบบวิ้งวิ้งวิ้งคุณป้าเผลอตีแขนจน Ako ล้มไปด้วยกัน พระเอกออกมาจากห้องน้ำก็มาช่วยทั้งคู่ และบ่นอย่างหงุดหงิดว่าได้ยินหมดแล้ว สักพักคุณย่า Kiyo ก็ออกมาจากห้องครัวบอกให้ไปกินข้าวกัน พระเอกตอบไม่กิน ป้าคาโอริก็เลยบ่นเรื่องที่พระเอกไม่ยอมกินข้าวกินปลา เกิดล้มป่วยขึ้นมาจะทำยังไง ดูสิฉี่ราดกางเกงหมดแล้ว โตป่านเนี้ยไปเข้าห้องน้ำสิ ถ้าอดไม่ไหวน่ะอย่ากลั้นฉี่เพราะต้องตรวจคนไข้สิ ถ้าตรวจคนไข้แล้วไม่มีประสิทธิภาพเดี๋ยวก็จะโดนหาว่าเป็นหมอเถื่อนเอานะ หยุดหน้าแดงเหมือนก้นลิง แล้วกินข้าวให้ครบสามมื้อซะ ป้าคาโอริบ่นซะพระเอกเสียหมาต่อหน้าสาวสวย เขาตอบว่ามันคือน้ำต่างหาก ป้าคาโอริยังไม่หยุดไม่เป็นไร ป้าเนี่ยไม่บอกใครหรอก ป้าหัวเราะขำจนพระเอกวายๆไม่กินก็คือไม่กิน แล้วเขาก็กลับไปที่ห้อง ส่วนย่า Kiyo ก็เหลือบไปมองหน้า Ako ด้วยสายตาแปลกๆ ป้าคาโอริที่มัวแต่สนใจจะแบ่งหัวไชเท้าให้เป็นการตอบแทนที่คุณย่า Kiyo เนี่ยคอยดูแลพ่อที่เหมือนกับน้ำเต้าของเธอ จน Ako ขยี้หัวตัวเองด้วยความหงุดหงิดว่าตัวเองเนี่ยมาทำอะไรที่นี่ ป้าคาโอริยังหันไปจัดผมให้ Ako และบอกว่าแบบนี้ก็เข้ากับเธอเหมือนกันนะ จากนั้นก็ยกมีดค่ะชี้บอกคุณปู่กับคุณย่าว่าอย่าลืมไปฉลองวันเกิดหลานโมโม่ด้วยนะ ป้าคาโอรินึกขึ้นได้ว่าจะสายแล้ว เธอจึงได้ลากแขน Ako ออกจากบ้านไป ตัดไปที่พระเอกได้นั่งดูภาพถ่ายคนที่หน้าเหมือนกับอาโกะเลยในตอนนั้นยาคิโยได้โผล่มาพระเอกรีบยกมือปิดภาพถ่ายคุณย่าเนี่ยบอกว่าอย่าลืมนะของขวัญวันเกิดให้กับหลานแล้วก็ไปเปลี่ยนกางเกงด้วยเดี๋ยวจะไม่สบายเอาจากนั้นยาคิโยก็รีบลงมาบอกคุณปู่มือไม้สั่นว่าพระเอกกำลังดูภาพผู้หญิงคนนั้นคนที่ทำให้พระเอกกับ Mariko มีปัญหากันซึ่งคุณปู่ก็ไม่เข้าใจว่าคุณย่าเนี่ยพูดอะไรตัดไปที่วันเกิดของหลานโมโมะโดยมีอาโกะอยู่ด้วยน่าจะถูกป้าคาโอริค่ะลากมาอย่างปฏิเสธไม่ได้สักพักค่ะพระเอกก็ได้ลากของขวัญมาให้หลานโมโมะซึ่งแกะออกมาเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่แต่ทว่าสำหรับเด็กสาวตัวน้อยค่ะเธอกลัวจนร้องไห้ออกมานั่นทำให้อาโกะหลุดหัวเราะทุกคนในครอบครัวเนี่ยก็พร้อมใจกันเงียบงงว่าอาโกะหัวเราะอะไรอาโกะแก้ตัวว่าเธอคิดว่ามันน่ารักและตัวใหญ่มากๆน่ะป้าคาโอริรับมุกนั่นสินะแล้วก็หัวเราะจากนั้นก็ชวนคุยเรื่องที่อาโกะแต่งงานเมื่อไหร่เมื่อเดือนที่แล้วหรอทำเอาพระเอกกับย่าคิโยเนี่ยอุทานพร้อมกันป้าคาโอริยังถามต่อว่าเพิ่งจะแต่งงานแล้วทำไมไม่อยู่กับสามีล่ะเธอตอบว่ามาพักผ่อนนะสามีไปทำงานต่างประเทศด้วยส่วนพระเอกก็พึมพำเพราะอย่างนี้นามสกุลก็เลยเปลี่ยนไปสินะยาคิโยถามแล้วมาที่เนี่ยรู้จักกับใครในเมืองนี้อย่างนั้นหรออาโกตอบได้ยินว่าที่เนี่ยเป็นเมืองที่ดีป้าคาโอริหัวเราะได้ยินจากลูกป้ามาหรอเจ้านั่นน่ะออกจะมั่วหน่อยๆนะป้ายังไม่หยุดเผือกแล้วแหวนแต่งงานเราไปไหนไม่เห็นเลยนะจะอยู่ที่นี่นานไหมอาโกทำท่าอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องแหวนแต่เธอก็ตอบว่าหนึ่งอาทิตย์หรือไม่ก็หนึ่งเดือนพระเอกจึงพูดแทรกป้าขอไก่หน่อยขอเบียร์ด้วยอาโกก็เลยหันมาขอบคุณพระเอกนั่นทำให้เขานึกย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนวันที่ลูกชายคนโตของป้าคาโอริได้เล่นเพลงที่เขาทำการแสดงบนเวทีจบแล้วหญิงสาวคนที่เหมือนอาโกะได้เขียนบทความเกี่ยวกับมันด้วยเขาเอารูปภาพของเธอให้พระเอกดูจังหวะหนึ่งพระเอกได้แอบเก็บภาพเดี่ยวของเธอกลับมาที่บ้านด้วยความชื่นชมและเขาก็ยังได้เห็นตราปั๊มนามสกุลที่เขียนไว้ว่าทากิซาวะตัดกลับมายังปัจจุบันพระเอกได้แบกอาโกะกลับมาที่หอพักเพราะว่าเธอเมาพระเอกเห็นยารักษาเกี่ยวกับความเครียดแล้วก็ความกังวลเต็มโต๊ะทางนี้เขายังเห็นเอกสารที่เจ้าของหอเอามาติดเอาไว้อยากให้เธอติดต่อกลับด่วนอาโกะที่เมาจนจะอ้วกพระเอกก็เลยทำหน้าที่คุยแทนเขาได้บอกอาโกะว่าจะต้องย้ายออกวันมะรืนนี้ทันทีอาโกะไวๆทำไมล่ะเธอยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะอย่ามารับโทรศัพท์คนอื่นแทนสิเธอไม่ยอมฟังที่พระเอกจะบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าทำสัญญาซ้ำซ้อนมีคนทำสัญญาเร็วกว่าอาโกะพระเอกเองเขาก็รู้สึกโมโหเลยจะเดินหนีอาโกะปาของไปโดนมือพระเอกเขาน่ะไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอสักนิดหนวกหูน่ะพระเอกตอบมีรายชื่อหอที่ว่างอยู่ไปหาดูซะวันต่อมาย่าคิโยะเห็นว่ามือของพระเอกเนี่ยพันแผลอยู่ก็เลยถามเป็นอะไรไปมีเรื่องกับใครมาโดนใครสั่งสอนมาล่ะพอคุณปู่มานั่งกินข้าวด้วยยาคิโยก็รายงานว่าพระเอกไปมีเรื่องกับอาโกมาพระเอกบ่นไม่ใช่เธอน่ะโดนไล่ออกจากหอพักคุณปู่มองว่าอาโกะก็น่าจะร่าเริงดีนะซาดีที่คลินิกพระเอกคิดมากเรื่องอาโกะเธอน่ะจะต้องกินยาเกี่ยวกับอาการคลายเครียดแล้วก็กังวลเขาเผลอเอาปากกาเคาะโต๊ะจนปากกาหลุดมือไปโดนหัวพี่พยาบาลส่วนพี่พยาบาลสองคนก็เมาส์กันว่าพระเอกเป็นอะไรเนี่ยดูที่มือสิหรือว่าเขาเนี่ยจะเริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับคนอื่นพระเอกโผล่มาจากข้างหลังพร้อมกับเอ่ยมีสิเขาก็เป็นคนนะพี่พยาบาลทำหน้าไม่อยากจะเชื่อตกเย็น Yoji เพื่อนพระเอกแวะมาหาที่บ้านตามนัดแต่ในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้อุ้มอาโกะกลับมาที่บ้านเธอนั้นได้หมดสภาพเขาขอความช่วยเหลือจากคุณปู่ภาพตัดมาที่เธอนอนพักที่บ้านของพระเอก Yoji ที่เป็นจิตแพทย์ก็รู้เกี่ยวกับอาการและยาที่อาโกะเป็นยาเนี้ยพอสำหรับหนึ่งเดือนแต่ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าเธอกินยาเร่วมกับพวกแอลกอฮอล์โชคดีที่เธอเนี่ยไม่ได้ปิดประตูห้องพระเอกบ่นก็ไม่รู้ว่าโชคดีไหมแต่ก็โล่งอกโยจิทักไม่คิดว่าพระเอกจะกังวลขนาดนี้แต่ก็โชคดีที่โยจิถนัดงานด้านนี้พอดีแล้วคุณปู่ก็เอาน้ำเกลือมาให้พระเอกเขาได้เอ่ยขอบคุณคุณปู่ทำเอาโยจิถามว่าใช่คนในภาพไหมแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่พระเอกตอบเธอเพิ่งจะแต่งงานได้หนึ่งเดือนมาพักผ่อนน่ะโยจิแอบคิดว่าเพิ่งจะแต่งงานแต่ทำไมมาพักผ่อนเร็วจังแต่ว่า Mariko จะกลับจากเยอรมันวันที่ห้านี้นะเช้าวันต่อมา Ako ได้ตื่นขึ้นมางงว่าที่นี่คือที่ไหนจากนั้นพระเอกก็เข้ามาในห้องยื่นที่วัดไข้ให้แล้วเขาก็แย่งที่วัดไข้จากมือ Ako และเห็นว่าไข้เนี่ยลดลงแล้ว Ako ทำตาขวางใส่พระเอกถามเธอต้องการจะพูดอะไรเธอบ่นว่าหิวพระเอกก็จะตะโกนบอกย่าคิโยะแต่เธอกลับโผล่มาปิดปากพระเอกเหมือนว่าย่าคิโยะจะไม่ชอบเธอน่ะเขาก็เลยพาเธอไปอีกส่วนหนึ่งของบ้านที่มีห้องครัวพระเอกเอาซีเรียลให้เธอกิน Ako กินด้วยความหิวและบ่นว่าตู้เย็นเนี่ยโล่งมากๆเขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาซื้อของมาไว้ให้ Ako เอ่ยไม่เป็นอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เธอก็จะกลับแล้วว่าแต่ชุดนอนของเธอล่ะพระเอกบอกย่าคิโยะเป็นคนเปลี่ยนให้เหงื่อโชกขนาดนั้น Ako พ่นนมออกมานี่เขาตรวจร่างกายของเธอหรอพระเอกโวยวายก็เธอดันกินยากับแอลกอฮอล์ใครเขาทำกันแบบนั้น Ako มีท่าทางคันตามเนื้อตามตัวเขาบ่นจะเกาอะไรนักหนาไปอาบน้ำสิจากนั้นพระเอกก็มานั่งเขียนวิจัย Ako ได้เข้ามาที่ห้องแล้วก็ขอยาคืนเขายื่นยาให้เธอสองเม็ดแต่ Ako จะเอาคืนทั้งหมดพระเอกก็เลยผลักเธอล้มใส่โซฟาสองวันที่ผ่านมาเธอกินยาไปเท่าไหร่เธอไม่ตอบแต่วิ่งกลับไปที่ห้องอย่างหงุดหงิดแล้วพระเอกค่ะก็เอาผ้าชุบน้ำมาโยนใส่หน้า Ako ที่กำลังหลับอยู่ Ako ร้องกรี๊ดทำอะไรของเขาพระเอกตอบก็ปลุกเธอแล้วไม่ยอมตื่นนี่แล้วก็ไปทักทายคุณปู่กับคุณย่าคิโยด้วยรู้นี่ว่าเขาเป็นคนตรวจร่างกายของเธอถ้าสิบนาทียังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะเป็นคนจัดการให้เอง Ako ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลยโผล่ไปหยุมหัวพระเอกทั้งสองคนค่ะทะเลาะกันสุดท้ายพระเอกก็ถูกผลักตกบันไดทำเอาเขาโมโหบ่นกับตัวเองที่เก็บภาพเยบ้านี่มาตั้งสองปีจากนั้นพระเอกก็ต้องลาก Ako มาที่โต๊ะอาหารเธอได้เอ่ยขอโทษคุณปู่และคุณย่าคิโยที่มารบกวนคุณปู่พูดด้วยความเป็นห่วงเรื่องที่ Ako กินยากับแอลกอฮอล์ Ako แก้ตัวว่าทำเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเธอจะกลับโตเกียววันนี้คุณปู่ขอคุยกับที่บ้านของ Ako ก่อนถึงจะปล่อยเธอกลับไปได้คนเป็นหมอจะปล่อยเธอไปในสภาพที่อยู่คนเดียวแบบนี้ไม่ได้มีเหตุผลอื่นไหมที่ไม่สามารถติดต่อที่บ้านได้เธอเอ่ยว่าเธอโตแล้วคุณปู่ให้เหตุผลนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุนะ Ako ควบคุมตัวเองไม่ได้เธอดึงเสื้อของตัวเองจนขาดพูดมากนะตาแก่คุณปู่หัวเราะไม่ซีเรียสที่โดนเรียกว่าตาแก่ Ako เดินหนีขึ้นห้องไปคุณปู่ตะโกนย้ำว่าถ้าไม่คุยกับที่บ้านก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ยึดกระเป๋าตังค์ของเธอเอาไว้แล้วนะพระเอกขอให้ย่าคิโยะปั้นข้าวปั้นให้ Ako หน่อยเธอน่าจะหิวส่วน Ako ก็โมโหมาเขย่าชั้นวางหนังสือจนข้าวของเนี่ยตกใส่เธอระหว่างทำงานคุณปู่ได้เดินมาปรึกษาพระเอกว่าจะเอายังไงดีเขาตอบ Ako ไม่ใช่เด็กแล้วถ้าเธออยากจะไปก็ปล่อยเธอไปเถอะจากนั้นยาคิโยะก็รีบมาหาพระเอกและบอกว่า Ako เนี่ยหายตัวไปเขาจึงมาตามหาเธอที่ห้องครัวแต่ก็ไม่เห็นเห็นก็แต่ภาพวาดบนโต๊ะกินข้าวของพระเอกซึ่งมันเป็นภาพผู้ชายคล้ายกับพระเอกนอนเปลือยกายชิวๆอยู่เขาพยายามจะลบแต่มันก็ลบไม่ออก Ako ใช้ปากกาที่ลบไม่ได้ค่ะวาดภาพพระเอกเปลือยดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะแค้นเขาพระเอกก็โมโหมากๆจนต้องรีบออกมาตามหาเธอยาคิโยบ่นหรือนี่จะเป็นเพราะเธอไม่ทำข้าวปั้นให้กินกันนะจากนั้นพระเอกก็ไปถามไทป้าคาริได้ความว่า Ako อาจจะอยู่ที่ริมทะเล โชคดีที่พระเอกเจอเธอที่นั่นเขาดีดหน้าผากของเธอหนึ่งทีเป็นการลงโทษเรื่องภาพวาดบนโต๊ะกลับบ้านได้แล้วทุกคนเป็นห่วงพระเอกดึงแขนเธอส่วนเธอเนี่ยก็ทำหน้าที่ขัดขืนสุดท้ายทั้งคู่ค่ะก็ต้องเดินกลับบ้านด้วยกันพระเอกทักว่าเธอวาดภาพเก่งดีนี่เขาจับหน้าของอาโกะและเห็นว่าหน้าผากเริ่มบวมแล้วกลับบ้านไปเดี๋ยวเอาเจลประคบเย็นให้เขายื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธอเช็ดทรายบนหน้าออกซะแต่ว่าโต๊ะนั้นน่ะมันแพงอยู่นะอาโกะทำหน้าเจื่อนพร้อมกับขอโทษเธอได้นั่งลงไปร้องไห้พระเอกปลอบไม่เป็นไรสักวันเดี๋ยวโต๊ะมันก็สกปรกแหละพระเอกเอาไม้ดันเธอให้ล้มแต่เธอก็นอนร้องไห้อยู่ดีเหมือนกับเด็กๆระหว่างทางกลับพระเอกได้เดินนำหน้าอาโกะพร้อมกับฮัมเพลงซึ่งที่บ้านมีคุณปู่ยาคิโยะและป้าคาโอริมารออยู่อย่างเป็นห่วงอาโกะเห็นทุกคนก็รีบเข้าไปขอโทษป้าคาโอริได้ทักพระเอกว่าร้องเพลงได้เหมือนกันนี่ตกค่ำยาคิโยะค่ะทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปนอนที่บ้านของน้องสาวจังหวะนี้อาโกะก็เลยขอให้ยาคิโยะช่วยเรื่องทำความสะอาดโต๊ะให้พระเอกแต่ทว่าคราบหมึกนั้นน่ะยังไงยังไงมันก็ล้างไม่ออกซึ่งจังหวะนี้เรื่องภาพวาดอาโกะได้เล่าให้ยาคิโยะฟังโดยมีพระเอกแอบฟังว่าเธอเนี่ยชอบวาดมังงะมากๆมีผลงานมาเยอะนะแต่ไม่มีใครพูดถึงมันเลยเธอลองทำงานอย่างอื่นดูแล้วแต่ก็โดนไล่ออกทุกทียาคิโยแซวว่าเธอคงจะรู้สึกเหมือนตอนที่ว่าคุณปู่เป็นตาแก่สินะอาโกะหัวเราะยาคิโยทักอีกว่าแต่อาโกะเป็นนักข่าวเกี่ยวกับดนตรีไม่ใช่หรออาโกะเฉลยว่านั่นคือฝาแฝดของเธอชื่อว่าซาโกะพวกเธอน่ะหน้าเหมือนกันมากๆจนป้าคาโอริเองก็มองผิดไปกลับเข้าเรื่องพออาโกะเริ่มเข้าสังคมได้ก็ทำตามคำแนะนำของแม่ถึงเรื่องแต่งงานกับใครสักคนแต่เธอน่ะแต่งงานด้วยความสิ้นหวังแต่ว่าในใจของเธอกลับยังอยากเขียนมังงะอยู่เธอปฏิญาณกับตัวเองเป็นร้อยๆครั้งว่าเนี่ยจะเป็นการวาดมังงะครั้งสุดท้ายเธอก็เลยส่งผลงานไปเธอกังวลมากๆและได้ยินเรื่องเมืองนี้จากฝาแฝดผู้น้องเธอก็เลยมาที่นี่ยาคิโยถามแล้วสามีของหนูล่ะอาโกตอบเขาน่าจะเป็นคนดีนะเธอไม่รู้หรอกยาคิโยถามต่อแล้วจะประกาศผลวันไหนเรื่องมังงะอาโกบอกยี่สิบห้าสิงหานี้แหละพระเอกผู้แทรกไม่ต้องลบหรอกภาพนั้นน่ะเขาได้ยินพวกเธอทั้งสองคนคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วยาคิโยบ่นแอบฟังผู้หญิงเสียมารยาทนะอาโกอธิบายว่าภาพที่พระเอกมีน่ะคือน้องสาวฝาแฝดของเธอส่วนเธอเนี่ยเป็นพี่คนโตต่อมาพระเอกพาอาโกไปซื้อของเสียงร้องกลัวหนูท่อของเธอทำให้พระเอกถอยรถชนป้ายจากนั้นอาโกก็มาทำขนมหวานโดยให้ยาคิโยชิมเป็นคนแรกยาบอกว่าอร่อยไม่หวานด้วยอาโกเก่งเรื่องทำอาหารนะอาโกบอกเป็นอย่างเดียวที่เธอทำได้ทั้งแม่และน้องสาวต่างก็ทำงานหนักส่วนเธอก็มีหน้าที่พูดมากอย่างเดียวสักพัก Mariko ก็ได้โทรเข้ามาที่โทรศัพท์บ้านคุณยาคิโยจึงให้อาโกะไปตามพระเอกที่คลินิกให้ซึ่งที่คลินิกอาโกะได้เห็นเด็กคนนึงกลัวที่จะเข้ามาพบหมอเธอจึงเข้าไปคุยกับน้องถึงเรื่องการ์ตูนโปเกมอนและนั่นก็ทำให้น้องเนี่ยคลายกังวลและยิ้มออกมาพักเที่ยงยาคิโยบอกพระเอกว่าอาโกะออกไปซื้อของแล้ว Mariko โทรมาด้วยนะคุณปู่ทักนี่ขนมอะไรพระเอกบอกอาโกะทำเมื่อวานอร่อยอยู่นะแล้วพระเอกก็แยกตัวออกมาโทรหา Mariko เธอบอกว่าอยากจะไปเจอพระเอกแต่เหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะเจอเธอเท่าไหร่แต่ Mariko ก็รั้นอยากจะเจอให้ได้อยากจะคุยกับคุณปู่ด้วยพระเอกที่ไม่อยากคุยเขาจึงปล่อยมือจากโทรศัพท์และสุดท้ายก็เผลอหลับไปตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยอาโกะก็มาปลุกไล่ตรวจคนไข้รอบบ่ายแล้วนะเธอทำแซนด์วิชให้กินพระเอกที่เห็นว่าเธอเนี่ยมาห่มผ้าให้ทำแซนด์วิชอร่อยๆให้กินกาแฟ ร้อนๆก็มีอมยิ้มส่วนอาโกะก็นำเสนอพระเอกว่าเธอจะทำโปสเตอร์รูปสัตว์ต่างๆดึงความสนใจเด็กๆซึ่งเด็กๆนะก็มักจะกลัวเวลามาหาหมอนี่พระเอกก็ไม่ได้คัดค้านอะไรเขายีผมเธอด้วยความหมั่นเคี้ยวพระเอกถามแล้วดอกแดนดีไลออนเนี่ยเธอเอามาปลูกหรอแต่ว่าถ้ามันแห้งมันจะปลิวว่อนห้องเลยนะมันอาจจะหยั่งรากลงสักที่เพื่อบานสะพรั่งในปีหน้าแต่ไว้แบบนี้ก็ได้สร้างบรรยากาศก่อนไปทำงานอาโกบอกว่าเย็นเนี้ยจะทำชูไม้นุ่มๆให้กินแล้วเดี๋ยวจะเอาดอกแดนดีไลออนเนี่ยไปลงดินคืนพระเอกตอบฟังดูน่ากินนะแต่ว่าปล่อยดอกไม้นั้นไว้แบบนั้นเถอะเขาอยากจะหัวเราะกับดอกแดนดีไลออนในปีหน้าน่ะอาโกยิ้มกับคำพูดของพระเอกสักพักเธอก็เห็นเตียงนอนของห้องพระเอกเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเตียงใหญ่เตียง king size ห้องครัวเนี่ยก็อุปกรณ์ครบครันแถมยังมีห้องว่างอีกเธอร้องกรี๊ดก่อนจะไปเก็บของและทำความสะอาดห้องส่วนพระเอกก็มาถอดปลั๊กเครื่องดูดฝุ่นและถามไถ่เหมือนว่าอาโกะไม่อยากจะให้พระเอกมีปัญหากับ Mariko ภาพวาดน่ะเดี๋ยวเธอจะทำแล้วส่งมาให้พระเอกบอกถ้าเธอเขียนคำผิดจะทำยังไงเธอบอกอยากจะทำมันด้วยตัวเองนี่ทำให้เสร็จเถอะอีกอย่างปู่ก็เป็นห่วงเธอด้วยเรื่อง Mariko นะไม่เกี่ยวกับอาโกะหรอกมันเป็นปัญหาของพระเอกเองอาโกะยอมไม่ดื้อต่อพระเอกถามแล้วจะได้กินไหมชูไมเนี่ยอุตส่าห์รีบตรวจคนไข้กลับมาเลยนะตัดไปที่ครัวชูไมน่ากินน่ากินพร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้ทานแล้วพระเอกชมว่านุ่มดีนะแต่ก็แซะเธอว่าต้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้ skill การทำอาหารมาให้กับเธอเพราะเธอทำอย่างอื่นไม่ได้เรื่องเลยอาโกะหนหวยถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องกินคุณปู่บ่นหยุดทะเลาะกันได้แล้วอาโกะเอ่ยเธอรู้แล้วว่าเธอเก่งเรื่องสร้างปัญหาส่วนคุณปู่ก็บอกว่าเก่งเรื่องการกินขนมปังแข่งกันยาคิโยเอ่ยเธอน่ะเก่งเรื่องการหมุนตุ๊กตาดารุมะทุกคนก็หัวเราะไปเรื่อยคุณปู่ถามแทรกว่าช่วงนี้อาโกะหลับสบายดีไหมอาโกะตอบหลับเป็นตายเลยล่ะค่ะคุณปู่หัวเราะอาโกะเป็นคนตรงจังเลยแต่เธอพักที่นี่ได้จนกว่าเธอสบายใจนะยาคิโยเสริมว่าเธอกำลังรอผลมังงะอยู่อาโกะถึงกับร้องไห้กับความมีเมตตาของคนที่บ้านหลังนี้จากนั้นพระเอกกับอาโกะก็มานั่งดูแลต้นไม้ด้วยกันเธอบ่นว่าอยากให้น้องกระบองเพชรเนี่ยโตกว่านี้จังเลยพระเอกบอกพรุ่งนี้เขาจะไปข้างนอกไม่ต้องเตรียมข้าวเย็นให้เขานะเธอตอบถ้าอย่างนั้นซื้อน้ำส้มมาด้วยนะพระเอกถามเธอรอเขากลับมาได้ไหมมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอาโกะหัวร้อนจะคุยอะไรตอนทำงานได้ยินคำนี้บ่อยมากแต่พออีกวันต่อมานะเธอก็โดนไล่ออกโทโทอะไรนี่แหละพระเอกเอ่ยโทรมาหรอเธอตอบใช่แล้วบาดแผลทางจิตใจน่ะอาโกะลุกไปหาอะไรดื่มให้ใจเย็นพระเอกบอก Mariko จะมาหาน่ะอาโกะรับทราบแล้วอยู่ๆเธอก็ล้มลงไปนอนแล้วก็หลับไปพระเอกมาเช็คพบว่าเธอได้ดื่มไวน์พระเอกอุ้มเธอไปที่ห้องแต่ที่นอนของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยเสื้อผ้าและภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาอาโกะได้มานอนกับพระเอกเธอหันหน้ามาซุกเขาพระเอกที่แอบชอบใบหน้านี้มาตลอดสองปีก็อดที่จะโผล่เข้าไปกอดเธอไม่ได้แต่อยู่ๆอาโกะก็ได้ลุกขึ้นมาจามพระเอกหัวเราะเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นคนนอนๆอยู่แล้วลุกขึ้นมาจามแบบนี้อาโกะงงมานอนที่นี่ได้ยังไงพระเอกตอบหน้าตอนที่เธอหลับน่ะดูดีมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้พูดละมั้งอาโกะจะลุกหนีพระเอกได้โผล่ไปกอดเธอไว้พักนึงก่อนจะปล่อยล้อเล่นน่ะเธอหันมามองหน้าพระเอกเขาจึงเอ่ยขอโทษจากนั้นอาโกะก็มารดน้ำต้นไม้กับคุณปู่เธอเห็นว่าพระเอกแต่งตัวจะออกจากบ้านทั้งสองคนมองหน้ากันอยู่แป๊บนึงคุณปู่ทักอาโกะว่าตกหลุมรักพระเอกเหรอสมัยหนุ่มๆนะนะปู่ก็หล่ออย่างนี้แหละอาโกะทักตอนที่ยังมีผมนะนะคุณปู่เดินมาเหยียบสายยางอาโกะก็งงว่าทำไมน้ำไม่ออกคุณปู่เอ่ยตอนนั้นนะผมปู่เนี่ยยาวสลวยทัดหูได้เลยล่ะพอปู่เดินจากไป น้ำเขาก็พุ่งใส่หน้าอาโกะจนเธอเนี่ยพลัดตกลงไปในบ่อน้ำตื้นๆ อาโกะตกใจกลัวว่าตัวเองจะจมน้ำก็เลยร้องตะโกนเสียงดังสุดท้ายพระเอกก็ต้องวิ่งกลับมาช่วยเธอจนเขาไปเจอกับมาริโกะสายที่ร้านอาหารพระเอกไปนั่งรอมาริโกะอยู่หลายชั่วโมงแต่เธอก็ไม่โผล่มาจากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านมาดูอาการอาโกะยาคิโยะเห็นว่าพระเอกเป็นห่วงอาโกะมากๆจึงมาเมาส์กับคุณปู่ว่าพระเอกกับอาโกะเนี่ยทั้งสองจะต้องมีใจให้กันพวกเขาต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆปู่บอกอาโกะมีสามีแล้วนะเธอเป็นภรรยาของใครสักคนยาคิโยะที่ตื่นเต้นอยู่ก็รู้สึกหนหวยจึงได้เดินหนีน้อยที่คุณปู่พูดดับฝันวันต่อมาอาโกะได้มาขอยืมคอมพระเอกพระเอกเตือนว่าอย่าค้นของของเขาล่ะเธอตอบไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยซึ่งอาโกะก็ได้ search หาคำว่า trauma แปลว่าบาดแผลในตอนนั้นเธอก็ตัดสินใจค้นโต๊ะพระเอกค่ะพอพระเอกอาบน้ำเสร็จก็เห็นอาโกะเอาภาพน้องสาวมาถามว่าอยากจะคุยเรื่องนี้หรออยากจะคบก็บอกกันสิเดี๋ยวติดต่อให้พระเอกตอบไม่ใช่ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำอาโกะโทรหาน้องสาวจะให้พระเอกคุยด้วยอาโกะยื่นโทรศัพท์ให้แต่ก็ดันทำหล่นไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกันแน่เธอบอกให้พระเอกโทรกลับไปถึงแม้จะหน้าเหมือนกันแต่เธอไม่ใช่น้องสาวตอนนี้ซาโกะไม่ได้คบกับใครอยู่ตามไปจีบเลยสิหลังจากนั้นอาโกะค่ะก็ไปร้องไห้เสียงดังในห้องสุดท้ายค่ะพระเอกก็ต้องลากเธอที่งอแงไปขึ้นรถเพื่อไปหาหมอฟันเวลาต่อมา Yoji ได้แวะมาหาพระเอกพลางคุยเรื่องที่อาโกะควรจะกลับไปเคลียร์กับสามีแต่การที่เธอหนีมาแบบนี้อาจจะหมายความว่าความสัมพันธ์ได้จบลงไปแล้วก็ได้สักพักมาริโกะก็มาที่บ้านส่วนอาโกะที่ไม่รู้เรื่องก็อุ้มน้องแมวขึ้นมาหาพระเอกมาริโกะขอให้อาโกะอยู่ตอนที่ทั้งสองคนคุยกันเธอแนะนำตัวว่าเป็นแฟนเก่าของพระเอกมาริโกะทักว่าดีจังเลยที่น้องแมวเนี่ยยังสบายดีตัวโตขึ้นเยอะเธอมองเห็นบรรยากาศในบ้านก็รู้สึกเปลี่ยนไปในตอนนั้นอาโกะได้ล้มลงเพราะว่าเธอเนี่ยเอื้อมไปหยิบอาหารให้น้องแมวไม่ถึงพระเอกรีบเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงอาโกะเห็นภาพนี้จึงเอ่ยว่าห้องเนี้ย renovate เพื่อให้พวกเขาแต่งงานกันอยู่ห้องที่ว่างก็จะเป็นห้องทำงานของมาริโกะส่วนห้องที่อาโกะอยู่นั้นจะทำเป็นห้องลูกๆพระเอกเปลี่ยนงานอดิเรกแล้วหรอห้องเนี่ยรกมากๆเธอชอบตอนบ้านที่สะอาดกว่านี้นะในตอนนั้นป้าคาโอริก็โผล่มาคุยไม่หยุดโน่นนี่นั่นเหมือนกับพายุดูเหมือนว่ายาคิโยะจะส่งป้าคาโอริค่ะมาหยุดแมตช์นี้ป้าคาโอริได้เอาปลามาฝากมาริโกะด้วยส่วนอาโกะก็ยกชามาเสิร์ฟแต่เธอก็ดันทำหกป้าคาโอริก็ยังไม่หยุดเมาก่อนกลับยังได้บอกให้มาริโกะดูแลตัวเองหน่อยไปอยู่เยอรมันมาเนี่ยอ้วนใช่ไหมถ้าเกิดว่าสามสิบไปแล้วเนี่ยไขมันตรงพุงเนี่ยมันจะเอาออกยากนะมาริโกะทำตัวให้สวยเข้าไว้นะเท่าที่จะทำได้มาริโกะได้บ่นกับพระเอกว่าเธอคงจะกินมันฝรั่งเยอะไปสินะแล้วเธอก็เหลือบไปเห็นภาพวาดครอบครัวบนโต๊ะที่อาโกะวาดไว้เธอก็นิ่งไปเลยดูเหมือนว่าที่บ้านหลังนี้จะไม่มีที่ให้เธอแล้วสุดท้ายมาริโกะก็ได้บอกลาพระเอกด้วยดีจากนั้นพระเอกก็ขึ้นมาเรียกอาโกะที่นั่งซึมๆอยู่ออกมากินกาแฟด้วยกันพระเอกบ่นว่าเราน่าจะเลี้ยงน้องต้นกระบองเพชรเนี่ยให้โตได้นะจากนั้นก็เล่าเรื่องเมื่อสองปีก่อนที่ไปเล่นบ้านพี่ชายอย่างลูกคนโตของป้าคาริแล้วก็ได้เห็นภาพคนที่หน้าคล้ายกับเธออาโกะบ่นคนมักจะบอกว่าอาโกะเนี่ยสวยกว่าน้องสาวนะพระเอกตอบเธอก็กล้าพูดนะเขาเนี่ยเพิ่งจะเข้าใจ คนเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่หน้าตาอย่างเดียวทำเอาภาพที่เขาจินตนาการเอาไว้เนี่ยพังหมดเลยแต่ก็ดีแล้วล่ะคนเราไม่รู้หรอกจนกว่าจะมีประสบการณ์เขาเนี่ยได้เรียนรู้เยอะเลยนะอาโกบอกไม่เห็นต้องเสียสละตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าน้องสาวเนี่ยพระเอกตัดบทเขาไม่เคยเจอน้องสาวของเธออาโกยิงคำถามหลังถูกพระเอกสั่งห้ามไม่ให้กินช็อกโกแลตเพราะว่าฟันผุพระเอกขอให้พี่ชายพาไปเจอน้องสาวของเธอก็ได้นี่พระเอกตอบเขาขโมยภาพถ่ายมาแล้วก็เห็นตราปั๊มนามสกุลน่ารักน่ารักอาโกออกแบบอย่างนั้นหรอเธอตอบน้องสาวขอให้ทำน่ะพระเอกเล่าต่อว่าเขาเคยไปที่บริษัทของน้องสาวอาโกนะได้เห็นหน้าแต่ไม่ได้เข้าไปคุยเพราะเขากลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาดจนกลายเป็นคนแปลกๆเข้าก็เลยกลับทันทีพวกเธอน่ะหน้าเหมือนกันอย่างกับแกเลยอาโกฟาดพระเอกที่เลือกกินช็อกโกแลตและถามต่อว่ากับมาริโกเป็นยังไงมาริโกจะรู้สึกยังไงแล้วพระเอกชอบมาริโกตรงไหนพระเอกตอบไม่รู้ไม่มีเขาคิดว่าตัวเองไม่ได้ชอบมาริโกขนาดนั้นก็แค่ไหลไปตามน้ำเรื่อยๆอาโกรู้สึกโกรธแทนพระเอกให้เหตุผลว่าเขาน่ะไม่อยากทำตัวมีปัญหาก็เลยคบมาเรื่อยๆเอาแต่หนีความรู้สึกของตัวเองสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องเขาทำร้ายความรู้สึกของมาริโกทำให้เธอต้องเสียใจทำรุนแรงเกินกว่าจะเอ่ยคำขอโทษอาโกลุกขึ้นยืนและพูดว่าเธอลืมหน้าคนคนนั้นไปแล้วไม่ว่าพระเอกจะพูดแย่ยังไงแต่เขาก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองก่อนจะแต่งงานเธอคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ดีถึงแม้จะทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจแต่ตัวอาโกนะนะเธอหยุดพูดแล้วก็ขอตัวหนีไปนอนคิดอะไรคนเดียวกลางดึกเสียงตะโกนเรียกชื่อพระเอกก็ดังขึ้นยาคิโยะค่ะได้มาปลุกพระเอกดูเหมือนว่าจะมีคนไข้ป่วยฉุกเฉินพระเอกรีบโทรติดต่อโรงพยาบาลเพื่อขอส่งตัวแต่ก็ไม่มีใครรับเลยในโชคร้ายก็ยังมีโชคดีโรงพยาบาลของพี่ชายพระเอกติดต่อมารับตัวได้ทันอาโกะเป็นห่วงคนไข้และพระเอกที่ขึ้นรถพยาบาลไปด้วยก็เลยยืนรออยู่ที่หน้าปากซอยจนพระเอกกลับมาเขาก็ได้ประคองเธอกลับเข้าไปในบ้านด้วยกันเวลาต่อมาพี่ชายและพ่อของพระเอกมารับตัวเขาไปประชุมวิชาการด้วยกันพอขึ้นรถพ่อเนี่ยก็เห็นว่าอาโกะยืนโบกมือให้ก็เลยบอกให้พระเอกโบกมือกลับไปพระเอกหนหวยแต่ก็โผล่หน้าค่ะออกไปตะโกนแล้วก็โบกมือคุยกันซึ่งอาโกะก็ได้เตรียมแซนด์วิชและผลไม้ค่ะให้พระเอกติดไม้ติดมือไปด้วยภาพตัดมาที่พระเอกรีบกลับมาที่บ้านพร้อมกับมันจูขนมที่อาโกะอยากกินเขาอยากจะรู้ผลมังงะแล้วยาคิโยเองก็ตื่นเต้นยังไม่รู้เลยเมื่อกี้อาโกะกลับมาที่บ้านพร้อมกับถุงจากร้านหนังสือด้วยพระเอกรีบขึ้นมาที่ครัวแล้วก็เห็นอาโกะยืนซึมๆอยู่เธอได้เอ่ยว่าหอมหัวใหญ่ละลายแล้วล่ะส่วนมังงะนะนะไม่ผ่านทุกอย่างพังหมดแล้วอาโกะได้ร้องไห้ออกมาพระเอกจึงยืนโอบไหล่เธอพร้อมกับปลอบใจถัดมาดอกแดนลิไลออนได้ปลิวไปทั่วทั้งห้องและตกค่ำวันนี้ยาคิโยได้บอกให้พระเอกไปตามอาโกะกับคุณปู่เนี่ยมากินข้าวสิซึ่งทั้งสองคนกำลังนั่งดูอะไรกันสักอย่างอยู่พระเอกก็งงว่าทำอะไรกันไปกินข้าวได้แล้วและไม่นานยาคิโยก็ต้องมาตามพระเอกอาโกะและคุณปู่ด้วยคำพูดที่เหมือนกับพระเอกทำอะไรกันถึงเวลากินข้าวแล้วนะก่อนภาพจะตัดมาที่ทั้งสี่คนนั่งจ้องหลุมที่พอโยนมดไปแล้วมันจะขึ้นมาไม่ได้ซึ่งใต้ดินค่ะมันก็จะยุบยุบพองๆเหมือนมีแมลงอะไรในอยู่ในโพรงนั้นสุดท้ายคุณปู่ค่ะก็เอาเท้าเนี่ยถมดินกลับไป ไปกินข้าวกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้หลุมนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมภาพตัดมาที่ทั้งสี่คนได้กินมันจูของฝากจากโตเกียวซึ่งหน้าตาขนมเนี่ยค่อนข้างจะแปลกๆแต่พอกินดูแล้วรสชาติธรรมดากว่าที่คิดขนมของอาโกะเนี่ยยังอร่อยกว่าอาโกะบอกพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กินอีกยาคิโยก็เลยว่าจะขอเรียนทำมันด้วยคนวันต่อมาอาโกะวิ่งร่าเริงเอามันจูไปฝากพี่ๆพยาบาลก่อนจะเดินมาจ้องหน้าพระเอกแล้วก็หัวเราะใส่กันก่อนกินมื้อเที่ยงแต่ทว่าสักพักสามีของอาโกะก็ได้โทรมาเขาบอกว่าได้เบอร์ตอนที่อาโกะโทรไปหาน้องสาวเขาไม่ได้บอกเรื่องที่เธอหนีไปให้กับครอบครัวได้รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปรับเธอเองอาโกะปฏิเสธเดี๋ยวเธอจะกลับเองพอวางสายแล้วอาโกะก็ได้พูดในสิ่งที่พระเอกไม่อยากได้ยินว่าเธอจะกลับโตเกียวในวันพรุ่งนี้แต่พระเอกก็เข้าใจกินข้าวเที่ยงก่อนสิเขาเป็นคนทำมันเองตกค่ำอาโกะมาหาพระเอกที่ห้องนอนขณะที่เขากำลังหลับอยู่เธอเอ่ยขอบคุณสำหรับทุกอย่างพระเอกก็เลยดึงอาโกะมากอดและทำท่าจะจูบเธอแต่น้องแมวค่ะได้เข้ามากวนมาขี่หลังพระเอกสุดท้ายก็เลยได้แต่หัวเราะแทนจากนั้นพระเอกก็ได้บอกอาโกะไปรักษาตัวที่โตเกียวต่อนะกินยาให้ดีนี่คือคำสั่งของคนเป็นหมออาโกะพยักหน้าจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ไปดูพระจันทร์ด้วยกันเช้าวันต่อมาอาโกะได้ขนของออกจากบ้านยาคิโยขอร้องไม่อยากจะให้ไปเลยถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะต้องเสียใจทีหลังนะไหนบอกว่าจะสอนทำมันม่วงให้ยังไงล่ะยังไงก็กลับมาด้วยนะไม่เป็นไรหรอกอาโกะจะต้องผ่านมันไปได้อาโกะก็ได้แต่ร้องไห้ส่วนพระเอกก็ได้อ่านโน้ตของอาโกะมันจูที่โตเกียวอร่อยมากๆพระเอกได้เอานิ้วดีดภาพวาดของอาโกะไปหนึ่งทีแล้ววันเวลาก็ผ่านไปภาพวาดของอาโกะช่วยให้เด็กๆมีอะไรดูเล่นระหว่างรอพบคุณหมอทุกอย่างกลับมาเงียบสงบอีกครั้งแต่ทว่าอยู่ๆยาคิโยะก็ได้โผล่มาเรียกพระเอกอาโกะน่ะคุณปู่ได้รีบออกมาและบอกให้พระเอกไปเถอะพระเอกก็ได้รีบวิ่งไปดูเหมือนว่าที่บ้านจะมีของมาส่งซึ่งเจ้าของกล่องก็น่าจะเป็นอาโกะทากิซาวะเธอได้กลับมาใช้นามสกุลของตัวเองแล้วหน้ากล่องเนี่ยได้เขียนไว้ว่ามาถึงสถานีวันที่สองสิงหาตอนสี่โมงเย็นถูกตัดขาดจากพ่อแม่ไม่มีเงินไม่มีที่พักยาคิโยบอกให้พนักงานยกของไปไว้บนชั้นสองโดยท่าทางดีใจส่วนพระเอกก็ขับรถไปด้วยรอยยิ้มและหนังเรื่อง Itsuka Itsumo Itsumademo How to Find Happiness ปี สองพันยี่สิบสอง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้ำปั่นเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้ค่ะดูแล้วรู้สึกชอบมากๆอาจจะเป็นเพราะค่ะน้ำปั่นเนี่ยเป็นติ่งของน้องมาฮิโร่อยู่แล้วด้วยแต่เนื้อเรื่องเรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆแฝงไปด้วยความอบอุ่นมีมุกให้ขำนะคะคำพูดเนี่ยประชดกันไปมาทำให้เราอมยิ้มได้และสานสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาจนทำให้คนดูอย่างเราอินตามไปไม่รู้ตัวเลยเป็นอะไรที่ดีต่อใจสุดๆเลยค่ะเรื่องนี้นะคะแนะนำสำหรับคนที่ชอบแนวโรแมนติกครอบครัวต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะและเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นในหนังเรื่องนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันเราอ่านแล้วก็รอตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะและน้ำปั่น ลาวี่ สเตชั่นขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะบ๊ายบาย